สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Must Z จะมาสปอยหนังเกี่ยวกับองค์กรลับที่คอยดูแลของวิเศษในตำนาน กับภารกิจการตามหา หอกลองกินุส หอกแห่งโชคชะตา กับภาพยนตร์เรื่อง The Librarian ล่าขุมทรัพย์สมบัติพระกาฬในปี สองพันสี่ ก่อนที่จะไปฟังสปอยหนัง ก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ฟลินพระเอกของเรื่อง เขาชอบที่จะเรียน จึงเรียนที่มหาวิทยาลัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนตอนนี้เขาอายุมาก และก็มีปริญญาแล้วถึง ยี่สิบสอง ใบ แต่ก็ยังมาลงเรียนเพิ่ม เขาได้ช่วยเพื่อนๆยกยอดพีระมิดไปวางบนหินพีระมิดจำลองอย่างระมัดระวัง เพราะโครงสร้างพวกนี้หากส่วนใดส่วนหนึ่งหายไป ก็จะพังทลายทั้งพีระมิด แต่ศาสตราจารย์ก็ได้มาบอกให้เขาออกไปหางานทำเพื่อเรียนรู้โลกที่แท้จริง และจะถอนชื่อเขาออกจากหลักสูตร ฟลินจึงกลับมาที่บ้านที่เขาอาศัยอยู่กับแม่ และบอกแม่ว่าอาจารย์ให้เขาออกจากหลักสูตร จากนั้นแม่ของเขาก็ได้นัดสาวเข้ามาดูตัวที่บ้าน เขานั่งคุยกับเธอ แต่เมื่อเขาบอกว่าเขาอายุ สามสิบ และก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ เพราะว่าเขาชอบเรียน เมื่อเธอได้ยินเธอก็ขอตัวกลับบ้านทันที พร้อมบอกให้ฟลินหาตัวเองให้เจอ แม่ได้แอบเอาจดหมายมาใส่ไว้ในชั้นหนังสือของฟลิน เมื่อฟลินเจอจดหมายจึงได้เปิดดู และมีข้อความเขียนว่าคุณได้รับคัดเลือกให้เข้ามาสัมภาษณ์กับห้องสมุดประชาชนประจำเมือง ฟลินจึงได้เดินทางไปสัมภาษณ์ ผู้สัมภาษณ์ถามเขาว่า อะไรทำให้คุณคิดว่าคุณเป็นบรรณารักษ์ได้ และให้เขาบอกเธอเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้สมัครคนอื่นไม่เคยบอกได้ ฟลินจึงได้ไล่ประวัติของผู้สัมภาษณ์มาอย่างละเอียดจากการสังเกต ตั้งแต่เธอเป็นโรคเม็ดเลือดแดง ชอบเลี้ยงแมว เคยผ่าตัดจมูก และเพิ่งหย่าร้าง จากนั้นก็มีเสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นว่า อะไรสำคัญยิ่งกว่าความรู้ ฟลินจึงตอบว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดได้จากตรงนี้ แล้วเขาก็ชี้ไปที่หัวของตัวเอง แต่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้จากตรงนี้ แล้วก็เอามือไปวางทาบไว้บนหน้าอกข้างซ้าย นั่นทำให้เขาได้รับเลือกให้ทดลองงานเป็นบรรณารักษ์เป็นเวลา หก เดือน จากนั้น จัสสัน ชายชราเจ้าของเสียงก็เดินทะลุผ่านกำแพงมา และพาฟลินเข้าเดินชมห้องสมุด โดยให้ฟลินเป็นคนเปิดประตูกลเข้าไป ด้านในของห้องสมุดนั้นได้เก็บสิ่งของล้ำค่าเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของเรือโนอาห์ เรือศักดิ์สิทธิ์แห่งพระผู้เป็นเจ้า กล่องแพนโดรา ที่เคยปลดปล่อยความชั่วร้ายออกสู่โลกมนุษย์ ดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ที่ปักอยู่บนหิน ฟลินถามว่าทำไมถึงเลือกเขา ชายชราจึงตอบว่าเพราะฟลินนั้นเรียนมาตลอดชีวิต ฟลินดีใจที่ได้รับเลือกจึงรีบจะไปบอกแม่ แต่แล้วอยู่ๆดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ก็ลอยมาจ่อที่คอของเขา ชายชราจึงบอกว่าความลับของห้องสมุดนี้ถูกเก็บมาเป็นพันปี ห้ามบอกใครเด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องนี้บรรณารักษ์จะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเรื่องพวกนี้มีอยู่จริง แล้วชายชราก็ได้พาเขามาดูรูปของบรรณารักษ์คนก่อน เอ็ดเวิร์ด ไวลส์ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ตกดึกคืนนั้นได้มีคนแอบลอบเข้ามาในห้องสมุด และทำร้ายจัสสันจนสลบ พวกโจรได้เอาของบางสิ่งบางอย่างออกไป เมื่อถึงตอนเช้า ฟลินและผู้สัมภาษณ์หญิงก็ได้มาถึงห้องสมุด แล้วก็พบจัสสันนอนสลบอยู่จึงรีบเข้าไปช่วย ชายชราจึงบอกให้รีบไปดูที่กล้องวงจรปิด ซึ่งพบว่าพวกโจรนั้นรู้ที่ซ่อนของเซฟและพวกนั้นได้เอาหอกศักดิ์สิทธิ์ออกไป โดยหอกนี้เป็นหอกที่แทงใส่สีข้างของพระเยซู ใครก็ตามที่ครอบครองหอกจะกุมชะตากรรมของโลกและกลายเป็นนักรบที่เก่งกล้า จัสสันบอกว่าหอกศักดิ์สิทธิ์นั้นทรงพลังมาก พวกเราทำลายหอกไม่ได้ เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน บรรณารักษ์จึงได้หอกหัก เอ้ย หักหอกออกเป็นสามท่อน แล้วเอาไปซ่อนไว้ได้สามแห่งทั่วโลก ซึ่งฮิตเลอร์ก็เคยมีอยู่ส่วนหนึ่ง ต่อมาผู้สัมภาษณ์สาวก็ได้เห็นสัญลักษณ์รูปงูที่แขนของโจร จึงได้รู้ว่าพวกมันเป็นพาราดอนอสรพิษ ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นคนที่คอยปลุกปั่นและทำลายห้องสมุดแห่งแรก ชายชราจึงบอกว่ามีแต่ฟลินเท่านั้นที่เหมาะสมในการเอาหอกกลับมา ชายชราได้มอบหนังสือที่มีเงื่อนงำของหอกอีกสองส่วนให้ โดยส่วนที่สองนั้นอยู่ในป่าอเมซอน และในหนังสือนั้นก็ได้เขียนไว้ด้วยภาษานก ซึ่งเป็นภาษาโบราณ เป็นภาษาที่ตายไปแล้วเป็นเวลาหลายพันปี และเขาจะต้องไปศึกษาวิธีการแปลความเอาเอง ระหว่างนั่งเครื่องบินไปที่ป่าอเมซอน ฟลินก็ได้ศึกษาวิธีแปลภาษาไปด้วย จากนั้นก็ได้มีสาวสวยคนหนึ่งมานั่งข้างๆเขา ทว่าอยู่ๆแอร์โฮสเตสก็ได้ฉีดยานอนหลับไปที่ผู้โดยสารคนหนึ่ง เพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในพาราดอนอสรพิษ และพวกมันคนอื่นก็ได้อยู่บนเครื่องบินลำนี้แล้วด้วย ขณะที่ฟลินกำลังจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ พาราดอนอสรพิษก็ลุกขึ้นมาชกที่ท้องของเขา และแอร์โฮสเตสที่เป็นหนึ่งในแก๊งก็เตรียมที่จะฉีดยานอนหลับใส่ฟลิน แต่สาวสวยปริศนาก็ได้เข้ามาช่วยฟลินไว้ได้ทัน เธอบอกว่าเธอมาคอยช่วยเหลือเขา จากนั้นทั้งสองคนก็โดดร่มลงไปในป่าอเมซอน เมื่อลงมาถึงพื้นเธอก็แนะนำตัวเองว่าเธอชื่อนิโคล และจัสสันได้ส่งเธอมาคอยช่วยเหลือเขา จากนั้นเธอก็ให้ฟลินปีนต้นไม้ขึ้นไปดูว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน และเมื่อรู้ทิศทางที่จะไป พวกเขาก็ได้เดินทางไปตามเส้นทาง โดยมีแก๊งพาราดอนอสรพิษคอยแกะรอยตามล่า ฟลินถามนิโคลว่าเธอทำงานห้องสมุดมาแล้วกี่ปี เธอตอบว่าห้าปีแล้ว แล้วเธอก็ไม่ตอบคำถามเขาอีกเลย พวกเขามาถึงสะพานข้ามเหวน้ำตก นิโคลได้เดินทางนำไปก่อน ฟลินก็ได้เดินตามมา และเมื่อเดินไปถึงกลางสะพาน ฟลินก็ตกตะลึงว่าสะพานที่ดูผุพังนี้ทำไมรับน้ำหนักของพวกเขาทั้งสองคนได้ เขาจึงได้ลองขย่มขย่มทำให้ไม้มันหักจนร่วงลงไป นิโคลก็บอกว่าอย่าหาทำ แล้วก็ได้ช่วยเขาขึ้นมา จากนั้นสะพานก็ได้เริ่มถล่ม แต่พวกเขาก็สามารถหนีมาที่อีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จ ตกกลางคืน พวกเขาก็ได้ทำกิจกรรมศักดิ์สิทธิ์ของนักล่าสมบัตินั่นก็คือ การปิ้งไก่ ฟลินนั้นต้องตีความว่าส่วนที่สองของหอกศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ที่ไหน จากที่ในตำราเขียนว่านกจะกลายเป็นนกอีกครั้ง แต่เขาก็คิดไม่ออก ฟลินได้เดินไปเห็นว่าพวกพาราดอนอสรพิษนั้นตั้งแคมป์อยู่ไม่ห่าง นิโคลจึงได้ดับกองไฟลง ฟลินได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับบรรณารักษ์คนก่อน นิโคลจึงตอบว่าเธอเคยรักกับเขา และนั่นทำให้เขาตาย ตอนนั้นพวกเขาอยู่ที่แอนตาร์กติกา แต่พอเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเอ็ดเวิร์ดนั้นหายไป พอเธอวิ่งออกมาดูก็ได้เห็นว่าพาราดอนอสรพิษนั้นตัดหัวเขาไปเสียแล้ว ซึ่งหน้าที่ของเธอก็คือการคุ้มครองบรรณารักษ์ แต่เธอดันทำพลาด ต่อมาก็มีพวกคนป่าเข้ามาล้อมและพาพวกเขาไปที่หมู่บ้าน หัวหน้าเผ่าได้มาพูดกับพวกเขาเป็นภาษาโปรตุเกส แต่เมื่อฟลินได้ตอบโต้ภาษาโปรตุเกสกลับไป พวกเขาจึงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี รุ่งเช้า พวกพาราดอนอสรพิษก็ได้ตามมาถึงหมู่บ้าน นิโคลจึงรีบพาฟลินหนีออกจากหมู่บ้านและได้โดดเหวน้ำตกลงไป พวกเขาได้ว่ายน้ำไปตามแม่น้ำ เพราะหนังสือได้บอกให้ตามแม่น้ำไปจนสุดสาย เมื่อขึ้นมาบนฝั่ง ฟลินก็ได้พบกับวัดมายัน ซึ่งเป็นสถานที่ซ่อนสมบัติ แต่การที่จะเปิดประตูได้ ต้องรอเวลาที่นกจะกลายเป็นนกอีกครั้ง ฟลินแปลความได้ว่าเป็นเวลาที่กลุ่มดาวจะมารวมตัวกัน สิ่งที่มายันเรียกว่านกแห่งสวงสวรรค์นั้นคือการปฏิวัติที่สมบูรณ์ของกาแล็กซี่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ปี โดยมายันเป็นพวกแรกที่ค้นพบ จากนั้นฟลินจึงได้หมุนตัวเลขที่ประตูตามนั้น แล้วพื้นที่พวกเขาอยู่ก็ร่วงลงไป พวกเขาได้ตกลงมาสู่สุสานของมายัน โดยจะรอดถ้าไขความลับของห้องนี้ได้ และมีประตูทางออกอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นกำแพงก็เริ่มเคลื่อนไหว เพื่อดันพวกเขาให้ตกลงไปในเหว ฟลินจึงได้บอกให้เดินไปกลางอากาศเลย ซึ่งเมื่อกระโดดออกมาแล้ว ก็พบว่าพื้นนั้นเป็นกระจก มันเป็นภาพลวงตานั่นเอง เมื่อข้ามเหวมาได้ ก็ได้เจอกับห้องที่เก็บสมบัติ ซึ่งมีชิ้นส่วนที่สองของหอกวางอยู่ แต่ก่อนที่จะผ่านไปได้นั้น มันมีกับดักมากมายวางอยู่ ซึ่งกับดักพวกนี้มีจังหวะการเปิดของมันเป็นจังหวะวอลซ์ พวกเขาจึงได้เต้นวอลซ์และข้ามกับดักมาได้ นิโคลได้ตรงไปที่แท่นซึ่งวางชิ้นส่วนของหอกไว้ แต่ฟลินก็ห้ามไว้ก่อน เพราะคิดว่าอาจจะมีกับดักอีก ฟลินจึงได้โยนหินเข้าไป ทำให้หอกตกลงมาจากแท่น จากนั้นก็มีรูปปั้นยักษ์หล่นลงมาที่หน้าแท่นทันที แล้วฟลินก็เดินเข้าไปเก็บชิ้นส่วนของหอกที่ตกลงมา เมื่อได้หอกแล้ว พวกเขาก็เดินออกมานอกวัด และก็ได้พบกับพวกพระราดอนอสรพิษจ่อปืนรออยู่ และยึดหอกไปจากพวกเขา จากนั้นก็จับตัวพวกเขามาที่ค่าย เอ็ดเวิร์ด อดีตบรรณารักษ์ที่ใครๆก็คิดว่าตายไปแล้วนั้นได้เดินออกมา เขาบอกว่าที่นิโคลเห็นว่าเขาตายนั้นเป็น special effect ทำให้นิโคลโกรธมาก เอ็ดเวิร์ดได้ชักปืนออกมาจ่อนิโคล ฟลินได้เข้ามาขวางไว้แล้วบอกว่าพวกแก๊งโจรต้องการเขาเพื่อตามหาชิ้นส่วนที่สามของหอก แต่เอ็ดเวิร์ดบอกว่าไม่จำเป็นหรอก และก็ได้ยึดหนังสือไปจากฟลิน แต่ทว่าเมื่อเขาเปิดอ่านกลับพบว่าภายในนั้นเป็นภาษานกโบราณซึ่งไม่มีใครอ่านได้ยกเว้นบรรณารักษ์ ฟลินก็เลยได้พูดภาษานกโบราณออกมาโชว์
Kaksi.
และบอกว่าชิ้นส่วนที่สามนั้นอยู่ที่แชงกรีลา แก๊งโจรได้พาฟลินและนิโคลนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปที่แชงกรีลา แต่การจะไปถึงที่นั่นได้พวกเขาต้องปีนภูเขาหิมะต่อไปอีก และแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงแชงกรีลาที่อยู่บนยอดเขา ที่เก็บรักษาหอกนั้นมีพระคอยดูแลอยู่ พวกแก๊งโจรจึงได้เอาปืนจ่อพระและบอกว่าจะมาเอาหอกคืน พระจึงได้พาพวกเขาเดินเข้าไปในวัด และบอกว่าหอกอยู่ภายในพระพุทธรูป แต่พวกเธอต้องเปิดเอาเอง เอ็ดเวิร์ดจึงให้ฟลินเป็นคนไปเอาหอกออกมา แล้วก็จับนิโคลเป็นตัวประกัน ฟลินอ่านหนังสือแล้วบอกว่า คำใบ้ก็คือผู้มีนามแห่งพระเจ้าเท่านั้นที่จะเปิดได้ซึ่งปริศนานี้ยังไม่มีใครรู้มาเป็นเวลา สี่พัน ปีแล้วฟลินได้กดไปที่ตัวอักษรบนพระพุทธรูปซึ่งเป็นคำว่าฉันพร้อมทั้งบอกว่าพระเจ้าสถิตในพวกเราทุกคนแล้วก็สำเร็จพระพุทธรูปนั้นเปิดออกโดยภายในมีตัวหอกซ่อนอยู่ฟลินได้ให้เอ็ดเวิร์ดเป็นคนหยิบหอกออกมาเองแต่เอ็ดเวิร์ดกลับเกิดระแวงและบอกให้ฟลินเป็นคนทำเมื่อฟลินหยิบหอกออกมาตัววัดก็เริ่มถล่มลงนิโคลอาศัยจังหวะชุลมุนนั้นหลุดออกจากการจับตัวเป็นตัวประกันแล้วพาฟลินหนีออกมาได้เอ็ดเวิร์ดเข้ามาขวางและบอกให้เธอส่งหอกให้เขาเธอจึงได้โยนหอกเข้าไปในวัดที่กำลังถล่มแล้วก็วิ่งหนีออกมาจากนั้นเธอก็บอกฟลินว่าหากอยากซ่อนสิ่งใดจงซ่อนในที่ที่เห็นง่ายๆแล้วเธอก็เอาหอกตัวจริงออกมาจากในที่เก็บมีดของเธอโดยเธอได้สับเปลี่ยนหอกกับมีดพกในระหว่างที่ไม่มีคนสังเกตเห็นณมองโกเลียจัดสันที่ดูเหมือนว่าจะมีพลังสื่อสารทางไกลผ่านกระจกทุกชนิดได้ได้ติดต่อมาคุยกับฟลินที่โรงแรมและขอบคุณฟลินต่อมานิโคลก็ได้สั่งแชมเปญเข้ามามอมเมาเขาและพอเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าทั้งเธอและหอกศักดิ์สิทธิ์ได้หายไปจึงได้รีบลงมาตามหาเธอที่ล็อบบี้และจัดสรรก็ได้ติดต่อเข้ามาหาเขาอีกครั้งชายชราบอกว่าวิธีที่จะรวบรวมหอกได้ต้องใช้สนามแม่เหล็กที่แรงมากๆฟลินบอกว่าเวลาที่เหมาะสมในการรวบรวมพลังงานคือช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงณพีระมิดใหญ่ที่มีหินบนยอดและเขาก็คิดถึงพีระมิดที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของตนเองจึงได้รีบกลับมาที่ประเทศอเมริกาเมื่อมาถึงพีระมิดฟลินก็ได้พบกับจัดสันชายชราบอกว่าเขามาเป็นกำลังเสริมเพราะเขาเองก็เคยเป็นอดีตบรรณารักษ์เช่นเดียวกันพวกเขาได้ลอบเข้ามาภายในพวกพาราดอนอสรพิษนั้นจับตัวนิโคไว้จากนั้นเอ็ดเวิร์ดก็ได้ทำการขอพลังโบราณจากพระเจ้าโดยดวงจันทร์ส่งพลังงานผ่านพีระมิดลงมาเอ็ดเวิร์ดได้โยนชิ้นส่วนของหอกทั้งสามเข้าไปในม่านพลังนั้นทำให้หอกนั้นรวมกันได้สำเร็จ เอ็ดเวิร์ดได้เอาหอกมาแทงใส่ร่างลูกน้องและวิญญาณลูกน้องของเขาก็ได้ถูกดูดเข้ามาหาเขาผ่านทางหอกจนร่างของลูกน้องนั้นสลายไปก่อนที่เอ็ดเวิร์ดจะแทงหอกไปที่นิโคลฟลินก็ได้เข้ามาขวางไว้และพาเธอหนีได้ทันเมื่อออกมาด้านนอกชายชราได้คุ้มกันฟลินและนิโคลโดยช่วยสู้กับพวกลูกกระจอกส่วนนิโคลก็ได้ต่อสู้กับโจรสาวฟลินได้กลับเข้ามาหาเอ็ดเวิร์ดเพื่อชิงหอกเอ็ดเวิร์ดแทงหอกใส่ฟลินแต่ฟลินนั้นก็หลบได้ทำให้หอกนั้นแทงไปโดนหินพีระมิดจนเคลื่อนที่เอ็ดเวิร์ดจึงจับตัวฟลินโยนเข้าไปใส่ม่านพลังแต่ม่านพลังนั้นก็จางหายไปซะก่อนทำให้เอ็ดเวิร์ดงุนงงมากฟลินจึงเฉลยว่าหากหินที่รองรับเพียงก้อนเดียวขยับพีระมิดทั้งหลังก็จะร่วงลงมาแล้วฟลินก็ได้ผลักเอ็ดเวิร์ดจนล้มลงหงายท้องซึ่งหินพีระมิดนั้นก็ได้ตกลงมาทับบริเวณที่เอ็ดเวิร์ดได้ล้มลงไปพอดีจนทำให้เขาเสียชีวิตฟลินได้ถือหอกออกมาหานิโคลและชายชราต่อมาพวกเขาก็ได้นำหอกศักดิ์สิทธิ์กลับมาเก็บรักษาไว้ที่ห้องสมุดก่อนออกไปจากห้องฟลินได้ลองยกดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ออกมาจากหินแล้วเขาก็สามารถยกดาบออกมาได้นั่นแปลว่าเขาได้รับการยอมรับแล้วว่าคู่ควรกับการเป็นบรรณารักษ์และจัดสันก็ได้พาฟลินมาดูรูปประจำตำแหน่งของเขาที่ติดอยู่บนผนังห้องสมุด สามเดือนต่อมา ฟลินนั่งทานอาหารกับแม่ เขาบอกแม่ว่าไม่ต้องจับคู่ให้เขาอีกแล้ว จากนั้นนิโคก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาหาฟลิน เธอได้แจ้งภารกิจกับเขาว่าต้องไปนำสิ่งของกลับมา แล้วก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์พาฟลินออกไป ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Librarian Quest for the Spear ในปี สองพันสี่ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดสาม คะแนน ได้รับคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศสดจากเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการสปอยหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ